ทุกคนอ่านออกไหม นั่นน่ะ Garden by the Bev ทุกคนข้างบนเนาะ เป็น garden เป็นสวนทุกคนจากที่บรรยากาศแบบยามราตรีที่ Beverly Hills Park นะฮะ แถว วัดไซใต้วัดพุทธแล้วก็จะเห็นเดี๋ยวเราพาไปดูเจดีย์ทองข้างบนจากข้างหน้าเนี่ยจะเห็นชัดเลยกลางคืนนะครับนี่ยามค่ำคืนโอ้ยมืดสนิทเลยเหรอแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าทุกคนจะโรแมนติกมากทุกคนเราสามารถเดินอ้อมมาทางนี้ได้ <laughs> ดูสิมืดตึ๊ดตือ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศนะคะ ยามราตรีที่นี่นะไม่ไกลจากวัดไซใต้ไม่ไกลจากวัดเขากบ ก็เดินมาวัดกบเอ๊ะวัดกบเนาะไม่ได้วัดเขากบวัดกบทุกคน แล้วก็ ผ่านเทศบาลมานะครับพอถึงโรงแรมก็สามารถเดินตรงไปอีกก็จะเป็นสุสานสวยๆจะเห็นเขาคีรีวงศ์เป็นเจดีย์ทองตรงนั้นก็จะไปวัดพุทธได้ทุกคน โอ้ยดูไฟสวยระยิบระยับทุกคน นี่ไฟสวยระยิบระยับ นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงตรุษจีนด้วยเดี๋ยวยี่สิบสองมกราคมช่วงช่วงนี้ของทุกๆปีเนาะแต่ปีนี้ยี่สิบสองมกราคมไปสิบสองวันสิบสองคืนก็จะมีงานใหญ่มากเสียดายเราไม่ได้ไปถ่ายไฟช่วงนั้นก็จะเปิดใช่ไหมเขาจะเปิดไฟเป็นรูปมังกรสวยมากตรงแถวสะพานเดชาติวงศ์และแถวสี่แยกวีสแควร์สี่แยกสวรรค์วิถีอะครับทุกคน นี่บรรยากาศโรงแรม โรงแรมเนี่ยทำเลทองมากนะครับ เนี่ยถ้าเกิดบอกต่อดีๆใช่ไหมมีคนบอกต่อยิ่งคนจะยิ่งปังกว่านี้เพราะทำเลแบบนี้นักท่องเที่ยวจะชอบ ถูกไหมเข้าไปในเมืองก็นิดเดียวเดินได้นี่ก็เดินมาทุกคนชอบตรงนี้ด้วยนะมีความเป็นดอกไม้ดอกชวนชม มีสีสันแบบสีที่เราไม่เคยพบเคยเห็น เนี่ยฮะ ตอนนี้เป็นช่วงหนาวใบมันก็จะร่วงนะฮะทุกคน นี่ Beverly Hill Park มีสีขงสีขาวสีชมพู สีสันมีความสุข มีสีขาวอยู่ตรงนี้แล้วก็ย้ำอีกทีชิกุไทยแลนด์เห็นไหมจะเป็นเจดีย์ทอง ข้างบนน่ะ แต่ไฟเขายังไม่เปิดเยอะไงฮะช่วงนี้ โอเค นี่คือถนนอมรินทร์วิถีนะครับ โอ้ยสวยทุกคน ชิกุไทยแลนด์อยู่ข้างในนี้เลยนะครับ ชิกุไทยแลนด์ จะเป็นแนวอาหาร มีความเป็นเกาหลีด้วยแล้วก็อาหารจานเดียวด้วยสั่งเป็นจานๆได้ใช่ไหมเออ เห็นเขาติดป้ายมีรูปภาพประชาสัมพันธ์อยู่ด้านหน้า นี่ค่ะ มีความสุขที่สุด นะครับ มีความเป็นส่วนตัว มีความเป็น อ่ะสะดวกสบายนอนสบายมีความสุขมากจนไม่อยากออกไปไหนทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะ มาทั้งทีก็ต้องชีวิตออนไลน์ไลฟ์สด ใช่ไหมฮะทำหลักสูตรเบาๆไปด้วยทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้า ยังครับยังไม่ได้กลับกลับพรุ่งนี้ นี่ค่ะทุกคน นะ Beverly Hill Park มาดูข้างในกันทุกคนจ้า อืม สวยงามโอ้
ตายแบบว่ารู้ตัวหรือเปล่า
อืม